Tatay ko. Pinagsama-sama ko kaya ako ngayon'y bibong-bibo. Kaya ang tawag nila sa akin ay Totoy Bibo. Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw,
Bibong-bibo gumalaw.
Lagi akong niyayaya tuwing may piyesta, bentang-benta. Lahat lumuluwang ang mata pag ako'y nakikita palapit na.
It's a bird, it's a plane, no, it's only me. Remember M, remember E, remember me, Totoy Bibo.
Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko
Sumayaw, bibong-bibo gumalaw.
Di ko mapigilan, yumugyog ako sa tuktok. Lahat ay indak sumasabay
Kay Totoy Bibo,
kay Totoy Bibo. Ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko
sumayaw, bibong-bibo gumalaw.
Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko
sumayaw, bibong-bibo gumalaw. Ay, ang galing kaya nga. Rock and roll nga dyan!
Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko
sumayaw, bibong-bibo gumalaw.
Ang galing, galing niya sumayaw, galing niya gumalaw, galing niya sumayaw, galing niya gumalaw, galing niya sumayaw, bibong-bibo gumalaw. Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko
sumayaw, bibong-bibo gumalaw.
Galing kong gumalaw, galing ko
sumayaw, bibong-bibo gumalaw.
Ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw,
เอาจะได้ไปเลย
ลาตีจ๋าลาตี ลาตีไทยสามทีแล้ว สามที ขอห้าทีได้ไหม
องค์เทพสามตา
องค์เทพสามตาโดนใจกูเป็นมั่วแล้วขอสามทีไปขอห้าทีโอ้ เอาท่าไอ้บุ๊กไอ้เนี่ย เอาบูมบูมก็ได้ บูมบูม แล้วก็วงขาแล้วก็บูมบูมเอาบูมบูม
เหมือนกันสิคะไม่เหมือนเลยค่ะ
ไหนอะ
น้องเล็กพี่โสยังไม่เหมือน
บูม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 มันต้องอย่างนี้ อ๋อบูมบูมพี่อย่างเงี้ยบูมบูมมันต้องอย่างนี้
โอเคโอเคสวยแล้วนะ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณนะคะ
เอาไม่ดีเอาไม่ดี
อ่าขอขอทางนี้อ่ะทางหลังนะสายไหล แต่เดี๋ยวเขาจะไปที่อื่นแล้วเอาสายไหลสายไปสายไปสายไป ตั้งเถอะ
ภาพนิ่งยักยักนะ
อ่าโอเคสี่ทิศค่ะได้พูดได้ทีเดียวเอาหันไปทางโน้นทำท่าอะไรทำไปเลยเดี๋ยวคุณทำตาม เอาเจนี่ทำเลยค่ะ เพราะว่ามันทางที่ดี น้องน้องม้อยทำเลย อ้าวหมุนนี่ค่ะ ต้องต้องต้องด้านด้านนี้ยังไม่ได้ถ่ายนะด้านนี้น้อง อันนี้ด้านหลังค่ะ อ่ะอ่ะ
บ้านเรา บ้านเรา
กินจุบ้านเราอยู่ข้างหน้าค่ะอยู่ข้างหน้าเขาอยู่ข้างหน้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าหกเจ็ดแปด โอเคแล้วฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เอา ฝั่งนี้เอาเอาเอานะขอขอทำแล้วนะ
โอ้ ไม่ใส่กระดาษด้วยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ตัวเองต้องเฉียงตัวเองต้องเฉียงให้เห็นด้านนี้ว่าเป็นด้านที่ด้านที่สาม ไม่ต้องเห็นกูก็ได้ไม่เป็นไรกูสวยอยู่แล้ว เอาเปลี่ยนเป็นมือซ้าย อ้าว ตาขวาแล้วก็ซ้ายค่ะ ย้ายแขนได้ยังคะ เอาต่อไปเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ค่ะ พอแล้ว นู่น นี้ โอ้ขึ้นที่ไหนล่ะขึ้นมาสองลูก อ่ะ แย่เพื่อนทำไม กูเป็นไปละ กูเป็นไปละ
ครูยังไม่เดินเดินอยู่เลยอยู่เลยเริ่มสองสาม
เสาร์อาทิตย์ครูให้หยุดสองวันเพราะว่าครูไม่ค่อยมีเสียง ครูไม่มีเสียง
ครูจะไปรับยา
ครูจะไปรับยาช่องฉี่ ต่อไปเป็นอีสาวทรานซิสเตอร์
หนึ่งสอง
สามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองไม่ไม่ใช่ลอยลำบนค่ะ เป็นอีกเพลงนึงค่ะลอยลำบนหมู่สร้างหยานเจือกัน ลงตีล่าง หมู่สร้างหยานเจือโมจักไหม อ่าไปไปมาดิบดิบ หนึ่งสองสามและสี่ หกเจ็ดและแปดหนึ่งสองเชน อ่าและหกเจ็ดและแปดซ้ายแตะขวาแตะเบิ้ลตึ๊กตึ๊กตึ๊กไขว้หลัง หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกไม่ต้องมุดค่ะไม่ต้องมุด ไม่มีมุดสังไม่ต้องมุด ยกไปตั้งให้เหมือนเดิมได้ไหม ตั้งแบบตั้งแบบ แล้วก็เริ่มใหม่ ตรงนี้เห็นแค่ขอบนะคะ พรุ่งนี้ครูเพนจะไปขอคอค่ะ ถ้าจะฝากซื้ออะไรเพชรบูรณ์มั่ง ไปกับเพื่อนขับรถกันไป ครูมีเพื่อนด้วยเหรอ อันนี้เพื่อนไม่เคยเจอกันเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว ไม่รู้จำหน้ากันได้หรือเปล่าจริง
พี่โมจริงเลย
ไม่ใช่หาเพลงไม่เจอมันมันเงียบ
ฉันคนชาวนาหน้าตาเซอฟังทรานซิสเตอร์ก็พอใจ ไปไหนก็เอาไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยก็เอาไป ฟังเพลงตะลุงบ้านนา ฟังเพลงตะลุงบ้านนาเขาว่าเราบ้าช่างเขาไปได้ บ้านนาไม่ก็สตาดิโอไม่มีใช้ ถึงมีก็ไม่สนเปิดแต่เพลงสากลฟิตโฟไฟพวกฉันมันบ้าเหอะชอบทรานซิสเตอร์ลูกทุ่งไทย เลี้ยงควายไถนาหน้าเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันเอาสบายใจ คุณพ่อฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจ ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนา ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาบางทีก็บ้าฟังไปร้องไป จากทรานซิสเตอร์วางหน้ารักฉันไหม รักกันไม่ผิดหวังขอเพลงให้ฟังฉันก็พอใจ หัดร้องเพลงให้เก่งประกวดร้องเพลงวัดไหนเราก็ไป เลี้ยงควายไถนาหน้าเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันเอาสบายใจ คุณพ่อฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจ ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนา ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาบางทีก็บ้าฟังไปร้องไป จากทรานซิสเตอร์วางหน้ารักฉันไหม รักกันไม่ผิดหวังขอเพลงให้ฟังฉันก็พอใจ หัดร้องเพลงให้เก่งประกวดร้องเพลงวัดไหนเราก็ไป
ห้าหก
รีบริงเร ไร กล่อมฮึกไทยกล่อมใจชาวทุ่ง เสียง
ขอโทษนะคะเราเต้นไปแค่วันเดียว ถ้าเต้นได้คืออัจฉริยะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่ลืมหมดหนูจะได้มีเพลงสอน สี่สิบสามค่ะสี่สิบสามแล้วค่ะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะมันง่ายเพราะมันซ้อมไปแล้วไงห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองช้าๆสาม ห้าและหกเทิร์น หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดแปด ถูกแล้วถูกแล้วห้าและหกเจ็ดแปดแล้วก็ซิกแซกหนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดจบ โอเคไหมคะเดี๋ยวฝั่งนี้ดู ไม่ไม่เหลือเวลาเหลือ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เราอยู่ อ่ามีทั้งหมดสี่ แปดห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองแล้วช้าช้าสาม สามและห้าและหกเอาใหม่ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดแปดหกไปแล้วค่ะ มันง่ายไปใช่ไหมมันง่ายไปใช่ไหมเดี๋ยวไปดูหลังให้ค่ะไม่เป็นไร ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสอง ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดแปดต่อเลย ต่อท่าเดิมเลยค่ะ ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสอง ห้าและหก turn เจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปด turn สามและสี่ห้าและหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าและหก โอเคนะคะไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะมันหมดเวลา
กับเจ้าชู้เกลียดผู้ชาย
พร้อมเลย
รีดริงเรไร กล่อมพลึกไพรกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกริ้งกรุงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพร ห้อยหอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ค่าแก่เพื่อค่าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนก็